ถึงวันที่3นะครับหลังจากที่ไปเล่นแล้วก็หนีเจ้าภาพเขาอะไรต่อมีอะไรนะฮะวันนี้ตอนนี้เราก็เริ่มเข้ามาถึงวัยรุ่นตอนปลายของตอน <laughs> ไม่ใช่ดิ
เริ่ม
ที่คุยไปเมื่อวานเนี่ยคือเป็นวัยรุ่นตอนที่กำลังเริ่มเล่นดนตรีแต่ตอนนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ววงที่เป็นเรียกว่าเข้าที่เข้าทางวงแรกนี่ชื่อวงอะไรครับพี่
อ่าใช่ เข้าถึง คือวงที่เขาทางก็คือวงมามาเลด
อามาเลด
คือตอนแรกเรารวมเนี่ยไม่ได้ชื่อมามาเลดหรอก
นะ
ขำมากเลย แต่เขามีมามาเลดอยู่แล้วผมก็เคยไปดูที่ตามโรงหนังตอนเช้าเมื่อก่อนตื่นเช้านะคนเป็นล็อกเนี่ยต้องตื่นเช้าไปดู
ฮะ <laughs>
รวมวงกันอยู่แถวแถวนั้นเขาเรียกซอยสวนพลูแถวคลองเตยอย่างเงี้ยผมก็เดินแล้วก็ซ้อม
เออ เออ
เขาก็มาดูเดินที่ผม ไปซ้อมกับเพื่อนเล่นๆเงี้ยเขาก็มาชวนผมเนี่ยแล้วผมก็ไปรวมกับพวกเขา
เออ
จนกระทั่งมีอยู่งานหนึ่งที่ รูปลัดหน่อยนะ
อืม
เข้าที่แล้วล่ะเราไปเจอคนที่แบบแมทกันแล้วเฮ้ยรุนแรงแล้วก็ซ่าเลย
อืม อืม อืม
ที่วงเวียนใหญ่เขาบอกรับสมัคร แข่งดนตรี
อืม
สตริงคอมโบ
เป็นงานประกวดดนตรี
งานประกวดดนตรีของรายการมามาเลดครับเมื่อก่อนมามาเลดครับมันก็ไม่เชิงล็อกมากนะทั่วไปจากทุกอย่างผมก็ไปถึงเฮ้ย
อ๋อ ครับ
มีโอกาสแล้วก็ไปกัน ก็ไปสมัครเนี่ย ไอ้วงสตริงคอมโบต้องมี7คนใช่ไหมเครื่องปงเครื่องเป่า
ครับ นะฮะ
ตอนที่เราไปสมัครเนี่ยเราไปเดินไปแค่4คน
นะฮะ
เขาก็แปลกใจแล้วทำไมมา4คนแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรสมัครเรียบร้อย พอถึงวันเล่นจริงเราไปถึง เราก็ยังมี4คนอยู่ <laughs> ไอ้เจ้าของงานที่จะปล่อยวงเข้ามันก็ ไอ้คนหนึ่งป้าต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 านะ
พ่อเหรอ เออ
จบ วงมามาเลดไม่ใช่วงมามาเลดตอนนั้นชื่อวงอะไรผมจำไม่ได้
อ้าว <laughs> ยังไม่มีชื่อ
โอ้
<laughs> มีชื่อแล้วแหละแต่จำไม่ได้ครับผม
มีชื่อแต่ดันจำไม่ได้มันนาน ก็เข้าไปเล่นเพลงแรกก็ซัดเลยเราก็ต้องโอ้โห กรี๊ดเลยคนมันก็ชอบ
นะฮะ
แต่เจ้าของงานบอกผิดคอนเซ็ปต์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาเข้ามาก็พี่อภิพันธ์นี่แหละ
อ่าฮะ
เล่นให้จบเพลงนี้แล้วเข้ามาเลยเพลงเดียวหูโซ่ใหญ่เลยแล้วยิ่งสมัยก่อนรุนแรงนะ
อ่าฮะ
เล่นเต็มที่ ผมไม่เล่นงานเมื่อก่อนนี้นะต้องมีกลับมาเป็นไข้
คือใส่ลมใส่แบบ
ใส่เต็มที่เลย
ถึงขนาดกลับมาเป็นไข้เลยพี่
เท้าเธอ ก็เป็นไข้เล่นยอมขนาดนั้นเลยไม่รู้เป็นบ้าเลย
นะฮะ
เท้าเธอได้หมดเลย เขาเรียกเขามาเสร็จเฮ้ย
<laughs>
โอเค วงเล่นดีโอเคเดี๋ยวพี่ให้แทนใช้ชื่อวงมามาเลดเลยเพราะว่าตอนนั้นวงมามาเลดหนึ่งเนี่ย
ฮะ อืม
วงแรกเนี่ยเขาจะไปทำงานที่ซาอุกันเขากำลังแยกพอดีเฮ้ยเดี๋ยวตั้งชื่อเป็นมามาเลดเลยโอ้ฟุก
อืม
ไม่ต้องประกวดแล้วงานนั้นใครได้อะไรไม่รู้อะดีใจกลับบ้าน
หมายความว่าเราชนะไปเลย
ไม่ได้ชนะ
นะ
เขาบอกเขาวันนั้นเขาประกวดสตริงคอมโบเราเป็นเฮฟวี่อยู่คนเดียวอยู่
เออ <laughs> เราไม่เกี่ยวใช่ไหม
ถือโอกาสเข้าไปคนเยอะไง
เออ
โซยเลยเขาเลยตกลงเดี๋ยวมาอยู่ที่สังกัดเป็นวงล็อกที่สังกัดอย่างนั้นเดี๋ยวตั้งชื่อมามาเลด
อืม เออ เออ
นี่ไงจุดเริ่ม
เออแล้วไงฮะ
แล้วเมื่อก่อนค่าตัว500โอ้โห
โอ้โหตอนนั้นพศอะไรครับ
จำไม่ได้นั่นแหละ
<laughs> ครับ
น่าอายุ20นิดๆแล้วก็มีวงเจอวงรุ่นใหญ่อาทิเช่น New Wave
อืม
อะไรเงี้ยจะเล่นก่อนเวลาเขาที่สวนลุม
อืมครับ
มีโอกาสได้เล่นเวทีหมุน
อืม
โอ้โหเล่นเวทีหมุนทุกครั้งนี่แบบ สะใจจริงๆเพราะคนสมัยก่อนมันเหมือนแบบไม่มีที่ไปแล้วไง
เดี๋ยวนะฮะเวทีหมุนมันคือยังไงครับพี่ผมเกิดไม่ทัน
ที่สวนลุมจะมีเวทีเงี้ยเวทีมันเป็นวงกลมเนี่ยไอ้นี่ตั้งวงไอ้นี่เครื่องอีกชุดอยู่ข้างหลัง
ครับ วงกลม
พอวงนี้เล่น พิธีกรมายืนข้างหน้าที่ไม่เกี่ยววงกลมอ่ะวงก็จะหมุนวงหลังพร้อม
อ๋อก็คือสลับวง
พอพิธีกรพูด ตบไอ้วงนี้ก็พร้อมแล้วไงเพราะมันตั้งเครื่องอยู่ข้างหลัง
อ่า ครับ
อุ้ยเดี๋ยวนี้เหรอดูเดี๋ยวนี้สู้มาก่อนมันเถอะเดี๋ยวนี้
เอ้ยเสียเวลามี dead air แบบ
ต่อไปเป็นวงต่อไปยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ฮัลโหลพูดนะจะแจ้งคะอาจารย์ออกไมค์สมัยก่อนเนี่ยโอ้โหเขาพูดเต็มที่
<laughs> เออมีคิวแบบ
โอ้โหคิวแบบพูดรุนแรงหันมาเป๊ะเลย
เออ
พอเวทีเลื่อนมาพิธีกรไอ้โฆษกก็รู้แล้ววงนี้ซัดเลย
ฮะ ฮะ
ดีมากเลยเมื่อก่อนแล้วคนเขาไม่ได้มีที่เที่ยวมากเดี๋ยวนี้เพราะมันอัดยัดนาน
ครับ
แล้วไม่มีตีกันเลย
ฮะ
วงล็อกเนี่ย โอ้โหตั้งใจเต้น คือสมัยก่อนดนตรีไม่มีอะไรแฝง
ครับ
มาด้วยใจนะ
ฮะ
แต่นั้นผมก็เล่นตะเวนไปเรื่อย ตะเวนไปเรื่อยสักพักหนึ่งวงก็เริ่มแบบว่ามีอาชีพละ
อืม
อาชีพหมายความว่าคนนี้ก็ต้องไปทำงานบ้าง
อ๋อ เรียนจบกันแล้วอะไรอย่างงี้
โอ้โหมือกลองผมนี่ขับรถน้ำมันนะ
เอ๊ะ
โอ้โหเท้าหนักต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 ักกองพังกับทุกงาน <laughs> กองคนอื่น
ตึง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 เป็นสองกระเดื่องเลยฮะ
เขาตีกระเดื่องเดียวเป็นสองกระเดื่องได้โอ้โหเก่งมาก
ซอยขาซอยขา
ชื่อน้อยนะแต่หน้าแบบโหดไม่มีใครกล้าขอเพลง <laughs> แล้วก็มือเบสกับมือกีตาร์เป็นพี่น้องกันผมสบายเขาเป็นนักมวย
ครับ ครับ
<laughs>
หมายความว่าใครเป็นนักมวยฮะ
เขาเป็นนักมวยด้วยแล้วเขาเล่นกีตาร์คนแล้วก็เบสเขาเป็นพี่น้อง
เออ
เบิ้ลกับเบี้ยว
ฮะ
มือกลองชื่อน้อยขับรถน้ำมันมีหมูคาไลหนุ่ม
ฮะ นี่
<laughs> สบายอยู่วงนี้มีทั้งนักมวยทั้งโอ้โหไอ้นั่นก็น่ากลัว
ไม่มีใครกล้ามีปัญหาด้วย
ก็เล่นไปแล้วก็ตอนหลังก็ไปทำงานกันแยกกันไป
เออ เออ
ผม ก็มา
กี่นานไหมฮะนานไหมฮะกี่ปีฮะวงมามาเลด
น่าจะเป็นปีสองปี
2 ปี
ก็สนุกนะขึ้นเหนือล่องใต้500 บาท
อืม อืม
ไปจำได้ไปเชียงใหม่
ฮะ
500เล่น สวนลุมก็ 500เมื่อก่อนเยอะนะ500อ่ะ
อืมตอนนั้น ก๋วยเตี๋ยวนี่ชามเท่าไหร่ฮะสมัย500 เนี่ย
โอ้ยบาท
บาทเนี่ย
เอ้ยอย่าพูดเดี๋ยวดูเมียอยู่เยอะ
<laughs> บาทถ้านึกถึงตอนก๋วยเตี๋ยวบาทหนึ่งผมน่าจะอยู่ประมาณประถมปลาย
บาท 50
<laughs> ประถมต้นครับผม
ไล่ๆกันไม่กี่สิบปีเอง
เออ ครับว้าย <laughs> แล้วไงต่อฮะพอเขาแยกย้ายไปต่อยมวยไป
แยกย้ายเนี่ยผมก็เริ่มมากลับมาเจอโอ้อีกครั้ง
ฮะ
โอรานแล้วก็รวมๆกันเล่นไปเรื่อยๆไง
อืม
แล้วผมถึงไปซ้อมที่ห้องธนาเนี่ย
อืม
แล้วผม ก็กิตธรรมัสก็มาดู
อ๋อพี่ตีกฤษโทมัสเราเจอกันมานั้น
นะเขาก็เริ่มชวนผมเข้ามาแล้วคุณดัดแล้วก็โอ้เขาก็หายไป เขาไปทำวงโซดา
อ๋อวงโซดา
อยู่ดีเราก็สองคนเนี่ยพอสมมติหมดวาระของวงนี้รวมกับเพื่อนตอนหลังรวมกับโอ้ก็เล่นกับเพื่อนแถวแถวบ้านอ่ะสนุกสนุกพอหมดวาระเสร็จเอ้ยมันก็เหมือนดวงอ่ะ
อ่า ครับ
ไอ้นี่มีคนชวนมาไอ้ตาโอ้ก็ไปออกโซดา
อืม
พี่ก็ไปอยู่บาลาคุณดัด
อืม
ดังนั้นมันเริ่มอาชีพจริงๆสองคนมาพร้อมๆกันนั่นแหละคือจุดเริ่ม
ครับ แล้ว
อยู่มาเลไม่ค่อยมีอะไรหรอกรับงานบวช
ฮะ
แต่งงานปิดรั้ว จำได้งานหนึ่งอ่ะงานแต่งงานเขาจ้างไปจำได้ว่าห้องกระจกแถวพระโขนง
เออ เออ
ล็อกวัดทอมหูหนหูน่าดูเลย
งานแต่งงาน
สงสารคุณป้าในงานแต่เมื่อก่อนเราด้วยล็อกแล้วไม่ค่อยคิดอะไรไง
เออ
ก็เหมือนเด็กสมัยนี้เฮ้ย
ปล่อยของ
เล่นให้มัน smooth หน่อยเราถึงก็มาสอนเขาได้ไง
เออ
นี่เป็นไงมันไหมคุณยาย
เหมือนยัดเยียดความเป็น rock and roll เข้าไปสู่หูคุณยายเลย
จริงก็เต็มที่อ่ะแต่แบบเรามานึกถึงวันนี้โอ้โหวันนั้น
ครับ โอ้โห
ทำไมมันต้องเต็มเหนียว
แต่ผมว่าผมก็เคยเจออารมณ์นี้เหมือนกันนะครับแบบว่าแหมมันมีเอฟเฟกต์หน่อยมันมีเหยียบแล้วเสียงมันแตกๆหน่อยที่ใส่กระจายเหมือนกัน
ด้วยความเป็นเด็กไง นึกถึงวันนี้เราเลยแบบเดี๋ยวนี้ผมถ้ามาสอนเด็กก็จะสอนเรื่องนี้ด้วยไงถึงได้บอกอ่ะเอ้ยสอนดนตรีอย่างเดียวไม่ได้ต้องเฮ้ยดูหน้าแขกอย่างเงี้ยเห็นเงี้ย
ครับ
Wonderful Tonight
นี่
<laughs> คือเล่นเราว่าท่อมันเล่นไม่ออกเลยหน้าตานั่งตาหวานมันเนี่ยอย่างแถวนี้ที่เล่นอะไรเงี้ยเขาจะดูแขกเดี๋ยวนี้ดูหน้า
ครับ ครับ
ไม่มาถึงซอย ล็อก ไม่ได้หรอก
แล้วตอนนั้นคือพอพี่โอไปทำวงโซดาพี่หมูมาทำวงอะไรนะฮะคาไลแล้ว
ไม่ใช่
ยัง
บาราคูดัส
บาราคูดัสบาราคูดัส
แล้วก็ออกไปพร้อมกัน
เจอพี่ตี แล้วเป็นไงฮะกับบาราคูดัส
บาราคูดัสก็ถือว่า
ทำอัลบั้มเลยเปล่าฮะ
ทั้งอัลบั้ม
ทำอัลบั้มเลยอะฮะ
ทำอัลบั้มเลยคือจริงๆอ่ะตีนี่เขา ก็เล่นที่ผับก่อนที่แองเจิลผับที่โรงแรมแอมบาสเดอร์
ครับ
เป็นครั้งแรกนะที่ผมได้ออกกลางคืนไปเล่นผับทุกคืน
อืม
ปกติผมเล่นมาเลนั่นนานๆอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์มีงานครั้ง
อ๋อ
แล้วพ่อผมก็ไม่ค่อยไปไหนอยู่บ้าน
ฮะ
3 ทุ่มก็นอนละผมไปเล่นบาราคูดัสวันแรกตลกมากเลยผมหลับ <laughs> ผมนั่ง
อ๋อ
ผับเมื่อก่อนมันจะมืดไงแองเจิลผับอ่ะมืดแล้วมันก็นั่งตั้งสายผมนั่งตั้งสายผมหลับไป3
เออ
เพลง แล้วก็ไม่เรียกนะเขาแกล้งผมอ่ะไม่น่าเชื่อว่าผมไม่เคย
ถึงเวลานอนว่างั้น
ถึงเวลาเล่นวันแรกเนี่ยแล้วหลับไปเลยอ่ะตื่นเฮ้ย มันเล่นอยู่แล้วเราก็วิ่งขึ้นไปตั้งเครื่องมันก็หัวเราะ
<laughs> แล้วเขารู้ไหมฮะว่าเราถึงเวลานอน
ขำจริง แกล้งวงนี้ชอบแกล้ง
เออก็คือรู้ว่าถึงเวลานอนของเรานั่นเอง
และ คือเขาไม่รู้ว่าผมนอนแค่ไหนแต่ผมหลับไปเองอ่ะตั้งเครื่องแล้วมันมืดไง แล้วมันหลับไปเมื่อไหร่ไม่รู้ขำมาเลยไปเล่นวันแรกเนี่ย
เออ
แล้วก็ ก่อนถึงวันที่ผมหลับเนี่ยวันนัดเจอกันนะซ้อมวันแรกใช่ไหม
อะไร ครับ
ผมว่าโอ้ยเรานี่เท่ไว้เดินสูงปีดเลย
เออ
เฮ้ยสักพักพี่จุ๋มเดินเบสนะหูสูงแค่นี้เฮ้ยตายแล้วกูสักพัก นักร้องพี่เบิร์ดสูงแค่นี้
โอ้โห
เลิกไปเลย แล้วโอ้โห
ตอนแรกคิดว่าหล่อสุดแล้ว
ยืนแบบโอ้โหเจอตาตีจ้ามันชานี่กับตัว
เออผมยาวยังฮะตอนนั้นไว้ผมยาวอยู่แล้วอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ตอนนั้นผมยาวโหฟู
แล้ว
ฟู
เป็นไงฮะเวลาเล่นเล่นกับบาราคูดัสเวลา
ก็ ต้องปรับตัวเยอะนะเขาเล่นบางทีเขาเล่นแจ๊สอยู่ดีก็เล่นแจ๊สพ็อปมั่งบลูมั่งเดี๋ยวพังละ
ครับ นะฮะ ก็คือเล่นตาม ลักษณะคนฟังนั่นเอง
ที่แองเจิลผับเขาจะเป็นสไตล์เนี้ยรู้ว่าเขาจะมีแขกประจำถ้าไม่แขกประจำจะเป็นลักษณะผู้หญิงก็มายืนดิ้นจึงตะสักพักอีกแบบจึงจึงตะตึงตึงตึงตะตึงพักดิ้นไม่ถูกเขาไปนั่งละ
อ่า นะฮะ
ต้องเป็นแขกประจำจริงเล่นพังไง
อ๋อเพราะเล่นเล่นเปลี่ยนสไตล์ตลอดเวลา
ใช่
ถ้าแขกมาแล้วแบบ
เดาไม่ถูกหรอก
คุณจะเดาทางเพลงไม่ถูกแล้วก็เต้นไม่ต่อเนื่องว่างั้น
วงก่อนหน้าแล้ววงหลังเราพ็อปกว่าโอ้ผู้หญิงพวกนี้เขาจะเต้นกันสนุก
ฮะ ฮะ
ต่อเนื่องพอวงเราเดี๋ยว รู้แล้วเล่น เราจะคอยคิดเดี๋ยวดูคนนี้จะเต้นถูกไหม <laughs> ไม่มีอะไรหรอก
<laughs> คอยแกล้งชาวบ้านเขาว่างั้น
เดี๋ยวเพลงนี้ขึ้นดูนะไหวไหม สักพักเข้าไปนั่ง <laughs> ก็เป็นความสนุกอย่าง
เป็นคนดีนะเนี่ย เขาจ้างไปก็จ้างเลยเขาให้ตังค์แล้วจะไปแกล้งลูกน้องไอ้ลูกค้าเขาอีก
เพลงเรามันเป็นอย่างนั้นไง
อ๋อครับพี่
เพียงว่าเรารู้ว่าเพลงเราเป็นเงี้ยเดี๋ยวดูผู้หญิงคนนี้เขาจะเต้นไหวไหม
เออ เออ
ดูสักพักนั้นยัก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 ไปไม่ถูกเดี๋ยวเขาไปนั่ง
นะฮะแล้วโอ้โหแวบหนึ่งนะฮะแวบแวบนอกทางนิดนึงเล่นอย่างนั้นเนี่ยกลางคืนด้วยผู้หญิงมาก็แต่งตัวมาสวยๆเราก็ต้องหล่อๆไปมีเป็นยังไงบ้างฮะเรื่องชีวิตรัก
อ๋อมี
ชีวิตรักนักดนตรี
ไม่มีมาแต่ผมจะเป็นโรคกลัว
นะฮะ
ก็จะไม่ยุ่งผู้หญิง
ไม่ยุ่ง
เรื่องแขก
แต่ทุกคนจะตอบอย่างนี้หมดเลยนะฮะสังเกตดูว่า
ไม่ใช่จริงๆถ้าเขามาเนี่ยเขาโอ้โหเขามาแบบติดยังตายเลยคือเราไปยุ่งก็ตายพอดีเลย
<laughs> ครับ น่ากลัว ใช่ไม่รู้มีแฟนมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็เห็น อย่างนี้เราก็ไม่เอาละคือเรื่องคือเราผ่านในดงจิโกมาแล้ว
อ่า อ๋อโอเค
เรารู้ว่าอย่างนี้ไม่รู้ใครของใครอย่าไปยุ่งแล้วก็ไปคืนแรกก็โอ้โชคดีมากเลยหลับด้วยแล้วพอเล่นเสร็จพักครึ่งอันนี้ไม่รู้ออกได้ไหมนะ
หลับด้วย เออ
สักพักนึงพักก็พักทำไมวะนั่งนั่งนั่งพักก่อน ผู้หญิงเดินมาแก้ผ้า <laughs> เขามีโชว์ไง
อ๋อไนท์คลับสมัยก่อนอะไรอย่างงี้
เราก็โอ้ อย่างนี้เลยเหรอ เดินมานี่ก็ไม่มีข้างบนจอดแล้วสักพักเดินเวียนปิ้วเราโอ้
อืม ไม่หลับหรอพี่ก็หลับซะก็หมดเรื่อง
ตกใจอะครั้งแรกตกใจ
<laughs> ใครจะหลับ โอ
เราก็เลยผับมีเงี้ยตอนแรกก็ตื่นเต้นตอนหลังมันก็ชินละ
้ ครับ
เดี๋ยวมาละพักเดี๋ยวมาเดิน
อืม
พอตอนหลังมาเดินเราก็ลงจากตึกมาเดินเที่ยวนู่นเที่ยวนี่
อ๋อก็คือ
คือเราสามารถเข้าห้องแต่งตัวผู้หญิงคนนี้ได้ก็สงสารใช่ไหมหน้าตาก็สวยๆแต่แบบเขามันต้องมาทำงานอย่างนี้ไง
ต้องมาทำงานอย่างนี้อืม
ก็เลยไม่ได้ดู
นะฮะก็เลยก็เล่นดนตรีไป
ชินไง
นะฮะแล้วตอนแรกเล่น
เดี๋ยวนี้ไม่มี
แล้วเราเล่นเล่นนานไหมฮะก่อนออกอัลบั้มหรือว่าก็คือทำวงเพื่อออกอัลบั้มเลย
ประมาณ น่าจะสักปีนิดๆคือระหว่างนั้นอยู่บาราคูดัสเล่นแองเจิลผับเนี่ยอัดเสียงด้วยหัดอัดเสียง
ครับ อืม ครับเข้าห้องอัด
ทำนู่นทำนี่แล้วก็ไปเจอสาวๆน่าตีเขาไปรับงานสาวๆมาเสร็จเอาเราเริ่ม
วงสาวสาว
back เขาก่อนแล้วเริ่มทำเพลงให้เขาละฝึกอัดเสียงเสร็จมาฝึกให้สาวๆเริ่มไปทัวร์กับสาวๆแล้วผับเริ่มจะหยุดละ
ฮะ ครับ อืม
โอ้ไปทัวร์กับสาวๆเนี่ยโอ้โหราชาเลย ขึ้นเครื่องบินมีรถมารับ อาหารมาเสิร์ฟห้องนอน
เออ เออ
ตังได้ไม่ใช้เก็บตังค์ตั้งเยอะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยดีมากนะสาวๆ
เยอะไหมฮะงานชุกขนาดไหนครับเพราะดังมาก
โหเยอะ ดังมาก ดังมากกระทั่งเสียงดังเลยนะ ไปจำได้ไปเล่นแต่ละที่เนี่ยคือบาราคูดันเล่นอ่านคน ตบมือก็ดังอ่ะ
เออ
พอไอ้สามคนนี้ออกมาปุ๊บไม่ต้องเล่นไอ้ตู้กีตาร์เสียงดังไม่พอ
อืม
แช่ง ได้ยินแต่เสียงปี๊ด
เสียงกรี๊ดกรี๊ด
ปี๊ด นั่งตีเดือนมาที่ตู้ <laughs> ยืน
<laughs> ไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
ยืนเท่ไม่ได้ละล่ม
เออ นะฮะ
ดังจริงเสียงเด็กผู้หญิงเราจำได้มีแต่เด็กผู้หญิง
เป็นพันพัน
แล้วก็ อยู่ เป็นพันๆมันอัดเข้ามาเลยอ่ะอัด
นะฮะ
ต้องใช้คำว่าอัดแล้วก็นอนโรงแรม ขืนนอนข้างไอ้แอมไอ้พวกปุ้มคนเนี้ย พี่แอมพี่ปุ้มก็
เคาะทั้งคืน
ไม่ต้องนอนกันพอดีแล้วก็มีไฟดับอ่ะมันชอบออกรายการเดี๋ยวขอแก้ตัวหน่อย
เออ
ไฟดับตูมมีอยู่ครั้งไปเชียงใหม่ไฟดับตูมไอ้พวกนี้มันชอบหาว่าผมกลัวผี <laughs> เวลามันออกรายการมะจังอ่ะมีอยู่ตอน
เออ
พี่หมูแม่งกลัวผีวิ่งมาหาที่ห้องบ้าเราเป็นห่วงมันไง
นี่
ไฟดับ คือผมจะนอนอยู่บัญชามือใต้คนเฮ้ยไฟดับแล้วพวกนั้นมันจะเป็นไงวะไฟดับมืดทั้งโรงแรมทั้งเมืองแล้วก็วิ่งไปดูเป็นไงบ้าง
<laughs> ครับ เออ ครับ นะฮะ
มันดันเอามาพูดในรายการ <laughs> พี่หมูกลัวผีกับพี่บัญชาวิ่งมาหามันแก้ข่าวอันนี้ขอแก้ข่าว
แก้ข่าวแก้ข่าว <laughs> ไม่ได้แก้ผีเป็นห่วงสาวๆสาวสาวๆนั่นเอง
ไม่คือเราเป็นห่วงพวกนี้ไง ดูมันเปิ่นๆอยู่
แล้วนานไหมฮะอยู่กับสาวสาวๆนี่หรือว่าระหว่างนั้นก็ทำอัลบั้มเหมือนกัน
เป็นปี อ๋อทำอัลบั้มให้เขาชุดสองเถอะ
ครับ
ชุดหนึ่งชุดสองอะไรเงี้ยแล้วเราก็ทำชุดสองแล้วด้วย
อ๋อของเราก็มีชุดหนึ่งออกไปด้วยเหมือนกัน
ชุดหนึ่งของเราก็คือเช้าวันอาทิตย์เสร็จชุดสองเราก็ทำเสร็จแล้ว
ก็หมายความว่าตอนที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตนี้ก็คือพี่ก็เล่นเพลงของบาราคูดัสเสร็จแล้ว
ก็ทำ แล้วก็ต่อด้วยสาวๆก็อย่างเงี้ยขี่กันไป
ต่อด้วยสาวสาวๆอ๋อโอ้โหแต่ เพลงคนละมันเหมือนกับจะเป็นทางเดียวกันไหมเนาะ
คือเราเล่นเพลงไทย
อ่าฮะฮะ
คือเราก็มีเพลงฮิตอย่างเช้าวันอาทิตย์อย่างนั้นด้วยก็โอเคดีแล้วก็มีสิ่งแปลกใหม่อะไรบนเวทีเยอะ
เช้าอาทิตย์นะฮะ เอ่อ อะไรฮะ
คน <laughs> เวลาคุณดัดมันแปลก
อ๋อดูแปลกๆแล้วมันมีเพลงของบาราคูดัสที่มันมีเพลงเกี่ยวกับว่า อะไรหน้าฝนแล้วเด็กจะต้องไปเรียนหนังสืออะไรนั้นชุดแรกเหมือนกัน
อ่า สุดแล้ว
แล้วตอนเราต้องไปเล่นให้เด็กนักเรียนฟัง
ไม่ก็นี่แขกเดียวกับสาวๆฟังกันได้
แขกเดียวแขกสาวๆนี่ก็เป็นนักเรียนไหมเหรอพี่
กลืน ก็นักเรียนก็คือมันก็กลืนกันไปไงกับเพลงไปด้วยกันได้แต่ถ้าเล่นเพลงฝรั่งเมื่อไหร่ก็อาการเดิม
นะฮะ ก็คือ เออ นะฮะก็จะนิ่งอึ้งอึ้ง
เขาเพลงอะไรอ่ะแล้วคนในวงก็แปลกๆพี่จุ๋มก็อย่างหนึ่งพี่เบิร์ดจะมาอีกอย่างโหเจ้าแห่งแฟชั่น ไอ้อย่างเราตอนนั้นกำลังผอมๆ <laughs> เรียกเปิ้ล
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็พี่ตีก็จะแบบ เล่นเปียโนก็จริง
อันนี้ยิกยักยิกยักเลย
แล้วชอบเอียงข้างให้คนดู คือปกติวงอื่นเขาก็จะตั้งตรงๆปะทะคนดูนี่ก็
โชว์หุ่นโชว์หุ่น
เอียงข้างโชว์เล่นเล่นเล่นต้องนั่งหันไม่มองคนดู
เออ
<laughs> ผมจำได้
มีท่าอะไรของใช่
ครับผม เออแล้วพูดถึงอัลบั้มมันครับพี่อัลบั้มตอนนั้นเป็นไงทำกันขนาดไหน
ก็ ทั้งหมดเนี่ยคุณตีก็จะเป็นคน เขียนสกอร์ขึ้นมา
อืม
เราก็คือตอนนั้นเรายังใหม่ในวงการเราก็รับสกอร์มาแล้วก็ดูแล้วก็เล่นใน
ครับ
part ของเรา
อืม ก็มี
ด้วยความกลัวนิดๆอย่างที่เล่าให้ฟังเกรงนิดๆอะไรเงี้ย
กลัว กลัวพี่ตี
ก็ตอนนั้นเขาดูๆหน่อยเฮ้ยต้องใส่ต้องได้นะเฮ้ยตีมา
<laughs> เออ
อัดให้เสร็จไปก่อนนะสำเนียงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออ
แล้วก็ตอนนั้นผมก็มีโอกาสเจอพี่เต๋อ
อ๋อ ครับเออ
พี่เต๋อก็สอนเยอะ
ครับ
ตอนนั้นชอบเล่นคันโยกเพราะเราเล่นวงมาเลดมาก่อนเนี่ย
ครับ
เล่นชอบเล่นเร็วๆเล่นคันโยกตอนนั้นแวร์เล่นจะเกิดละ
อืม
พี่เต๋อก็สอนว่าเฮ้ยควรจะเล่นให้เป็นกรุ๊ป
อืม
ตรงนี้ให้เรื่องราวมันเกี่ยวกับร้องได้ความรู้เยอะ
อืม
แล้วแกก็เอาคันโยกกับวาล์วที่ผมชอบเหยียบไปซ่อน <laughs> เฮ้ยคันโยกไปไหนอ่ะ ซ่อนมึงต้องเล่นอย่างนี้ให้ได้
เออเล่นแบบไม่ต้องมีกันโดให้ได้
ก็จะเล่น เราก็เลยเล่นเพลงปกติไปหลายเพลงแล้วแกก็ตอนหลังว่าอ่ะตกลงเพลงนี้ให้เล่นคันโยกโอ้โหโยกใหญ่
เออ เออ
ตอนนั้นคือเราเล่นคันโยกเป็นคนแรกๆก็จะไม่ค่อยมีใครเข้าใจ
ครับ ฮะ
ตอนหลังมันก็มาดนตรีพวกนี้ก็มากันเยอะ
เยอะ มันเท่อะพี่ผมยังอยากได้เลยฮะ
ใช่
แต่ทำเสียงม้าได้เสียงมอไซค์ได้
ที่พี่เล่นคันโยกตอนนั้นเพราะว่า ตอนนั้นก็ฟัง UFO ก็เจ๋งแล้ว
อืม
มาเจอแวนเฮเลนฟัง Night Spot เขาบอกว่าเนี่ย มีวงอยู่วงที่อเมริกาเนี่ยสุดยอดเลยมือกีตาร์เล่นหันหลังผมฟัง รายการวิทยุเขาเปิดให้ฟัง ตอนนี้ไม่มีมือเบสนะครับโอ้โหมันอัดไม่มีมือเบสมันเล่นไงแวนเล่นไง
อืม
เขาไปอัดในบาร์มาโอ้โหมันสุดยอดแล้วหลังจากนั้นอีกสัก
อืม
4-5 เดือนมาออกอัลบั้มเพลง You Really Got Me ที่มัน slow
เออดีดีก่อนนี่
บ้าเลยอะ
Girl, you really got me now. You got me so I don't know what I'm doing. Girl, you really got me now. You got me so I can't sleep at night. Girl, you really got me now. You got me so I don't know where I'm going, yeah. Oh yeah, you really got me now. You got me so I can't sleep at night.
บ้าเลยโอ้โห เล่นไม่ได้
เอ้านึกว่าไปบ้าแกะทำไงฮะ
แล้วทำไมป่ะและเหตุที่เล่นได้เนี่ยทุกคนที่เป็นแฟนคลับผมจะรู้ผมก็ผ่านพระพรหมผมไหว้พระพรหม <laughs> ขอให้ลูกนี้มันจะเล่นไงลูกฮาร์โมนิก กับลูก tap จิ้มเนี่ย
อ่า
เชื่อไหมกลับบ้านมาจับกีตาร์ บังเอิญมันไปโดนอ่ะปิ้งเฮ้ย ได้ทั้งสองลูกแล้วแล้วผมก็ขี่จักรยานไปหาโอรานตอนเช้า
อืม
ไปบอกเนี่ยเล่นได้ โอรานเป็นพยานแล้วก็นั่งจิ้มกันใหญ่ครับ
อืม
<laughs> ผมก็เลยเนี่ยนะผมนับถือพระพรหมตรงสี่แยกราชประสงค์
<laughs> เออ เออ
มากๆเลย จำได้ว่านั่งผ่านแล้วเมย์ขอเถอะลูกนี้เพราะว่า
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยด้วย
จริงเพราะว่าอยากรู้ว่าเล่นยังไง
ครับ ฮะ
แล้วบังเอิญไปเล่นผมก็เจอ
คือเราไม่เห็นนิ้วเขาใช่ไหมฮะ
ไม่เห็นเพราะว่ามีมิวสิกวิดีโอฟังแต่เสียงฟังเสียงนี่บ้าเลย
อ๋อ นะฮะ
โอ้โหมันเก่งขนาดนี้นะ แล้วก็ไม่ เราจะเดาไม่ถูกว่าต้นสายปลายเหตุในการเล่นแบบนี้มันมาอย่างไง
อืม
อย่างติ้วดิ้วดิ้วดิ้วก็รู้แล้วก็ดีดโน้นนี้แล้วก็สไลด์นิ้วไอ้นี่มัน
อืม อะไรก็ไม่รู้
มาจากไหนอะ แล้วทำไมมันต้อง
<laughs>
ต่ำไปอะ
เออ
คันโยกก็ไม่มี
อ๋อ
โอ้โห ก็เลยตั้งแต่นั้นมาเนี่ยพระพรหมเนี่ยสุดยอด สำหรับดนตรี
<laughs> สรุปว่าไปไหว้บ่อย
เวลาผมไปเซ็นทรัลเวิลด์อะไรผมก็เดินหมดนะเจอโอ้โหไหว้แล้ว
เออ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ขออะไรขอแบบว่าขอให้แบบ เขาเรียกอะไรไปในสิ่งที่ถูกต้องอะไรเงี้ยขอให้ชีวิตสมบูรณ์ขอแค่เนี้ย
เออ แล้วแต่ว่าโดยโง่เฮงของพี่หมูก็คล้ายๆอยู่เหมือนกันผมเคยเห็นรูปอะไรที่เกี่ยวกับมีพระพรหมมีเทพต่างๆคือก็คล้ายๆอยู่นะจมูกโด่งๆของทางแขกแล้วต้องมีอะไรแต้มๆซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เชื่ออยู่
คนที่เขาไปเขาเดินมาไปวัดแขกแต่ผมยังไม่เคยไปไปแต่ผ่าน
ก็ไปก็มีสิทธิ์โดนมองเป็นแขกได้เหมือนกัน น่าได้
ก็ผมเคยไปทัวร์ที่อินโด
ครับ
ผมเป็นคนแรกที่ไม่ได้โดนตัวระวงคาไล
นะฮะ
ผ่านนึกว่าคนอินโด
เขานึกว่าคนอินโดใช่
ส่วนไอ้บทยังค้นหมดนะ อะไรอย่างเงี้ย
ครับนี่คือบาราคูดัส
บาราคูดัส
แล้วบาราคูดัสนี่กี่ปีครับ
จริงๆอยู่บาราคูดัสรวมเล่นผับด้วยทำวงเทพอยู่มัน2 ถึงเกือบ3 ปี ก็ได้ประสบการณ์มาเยอะ
ได้มาหนึ่งอัลบั้ม
สองอ๋อ
สอง
อัลบั้มที่2เสร็จแล้วแต่ไม่ได้ออก
อ๋อ
เพราะว่าเนื่องจากเราที่บอกว่าเดี๋ยวคุณตีเขาคิดว่าเราควรจะเข้าออฟฟิศกันไปทำงานเป็น มือห้องอัด
อืม
เป็นกรุ๊ปเป็นที่ทำเพลงแต่ผมก็ยังคิดผมอยากเล่นอยู่
อยากเล่นกันอยาก
เพิ่งเริ่มต้นชีวิตเองเพิ่งจะเริ่มเป็นไง
อ่าใช่ จะรีบจะปลดระวางไปอยู่ตรงนั้นทำไมอะไรเงี้ย
เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราก็ไป เขาเรียกอะไรนะไปเดินตามทางเรา
อืม
คือเดินตามทางคุณกิตโทมัสก็รวยตายเลย <laughs> อย่างเงี้ยแต่ผมชอบผจญภัย
แต่ตอนหลัง ตอนหลังพี่ตีก็กลับมาเล่นอีกนะฮะก็
ก็กลับมาเล่นเห็นไหม
ฮะทนไม่ไหวเพราะในห้องทำงานพี่ตีเองก็จะมีโอ้โหคีย์บอร์ดมีคอมพิวเตอร์ดนตรีทำแบบถ้าทำเร็วมากเร็วแบบเร็วจนตกใจอะไรพี่คิดตรงนี้พี่ทำได้เลยอะไรเงี้ยเออ
ใช่ เขาชินไง
ใช่
คนที่ชินเนี่ยบางคนเนี่ยเล่นอย่างเดียวไม่ชินหรอกต้องแบบเฮ้ยมึงยังทำอย่างงู้นทำงี้ทำงี้ พอพูดเยอะๆมันคล้ายๆมัน
เออมันได้คิด
วัตถุดิบมันเต็มไปหมดเลย
อ่า
พอทำอะไรของตัวเองมันก็เร็วพลืดเหมือนสอนนี่ไง
อ่า อ่า
ถ้าทำไอ้คนนี้ไม่ได้อย่างนี้คนนี้ต้องได้อย่างนี้คนนี้ไม่ได้อย่างนี้เดี๋ยวสักพัก
อืม
มันเป็นการแบบว่าเรียบเรียงใหม่ของเราฟลึบมันจะเร็วแก้ไขสถานการณ์ได้เร็ว
ครับ เหมือนอ๋อเจอเด็กแต่ละคนมันก็เหมือนวัตถุดิบ
ไม่เหมือนกัน
ที่เข้ามาเหมือนกัน
ไม่งั้นบางคนจะสอนตาม step ไปเจอเด็กคนนี้
อืม
มันตันแล้วไปไม่ได้ทำไงดีวะไม่ได้
อืม
ขอพูดอย่างนี้นะบางคนเด็กบางคนนะ10 ขวบอะ
อ่า
เล่นแต่เล่นออเคสตรานะอยู่วงอาจารย์วิรัตที่มาเรียน
อ่า โอ้โห
นั่นแหละ หัวดีหูดี
อ๋อ
10 ขวบอะอ้วนๆน่ารักมาเล่นไปเล่นฮ่องกงมาละ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เริ่มเข้าออกนอกเรื่องเอามาบาราคูดัสต่อก่อนครับพี่ <laughs> บัมชุดที่สอง
ชุดที่2นี่
นะฮะ
ตีเขาบอกว่าคุณกิตเข้ามาบอกว่าเอ้ยเราควรจะเข้าอยู่ออฟฟิศไหม ไปทำเป็นกลุ่มของทำดนตรีกันไหม
ครับ
มันก็ดีนะแต่ชีวิตอยากผจญภัยอยู่ก็เลยไม่
ฮะ แล้วเพลงทำไงพี่ทำไปแล้ว
เพลงก็ไม่รู้อยู่ที่ไหน เก็บว่าไม่ได้ออก
ต้องเอามาออกสิครับตอนเนี้ย
จำไม่ได้แล้วด้วย มันก็หายไปแล้วล่ะ
โอ้เสียดายอัลบั้มที่โอ้โหมันเป็นตำนานเป็นหนังได้เลยนะเนี่ยโอ้โหอัลบั้มที่หายไปของบาราคูดัสนี่
ก็หายไปพี่ก็ไปประจนภัยก็คือไปอัดเสียงตอนนั้นอัดเสียงเป็นละก็ตะเวนอัดไปเรื่อย
ครับเจออะไรต่อครับ ครับ เป็นมือปืนห้องอัด
มืออัดที่นู่นที่นี่ลูกทุ่งเป็นใครก็ไม่รู้บางทีอัดเนี่ยเขามีดนตรีมาแล้วมีเมโลดี้ตีดูดูดีดีเราฟังเมโลดี้แล้วอัดต่อ
อืม
สักวันมันเป็นใครก็ไม่รู้เราก็ฟังเฮ้ยเราอัดให้คนนี้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย
จำได้ไหมพี่อัดไปให้ใครบ้าง
สำเนียงตัวเองจะจำได้
อ่าฮะ แต่ถ้าไม่ถามก็จำไม่ได้
ถ้าไม่ถามก็จำไม่ได้รับตังค์ก็จำไม่ได้
<laughs> รับตังค์เสร็จแล้วลืม
มีบางอัลบั้มอัดแล้วไม่ได้ตังค์จำตลอดชีวิต
นะฮะ อันนั้นจำ
แต่ทวนยังไงก็ยังไม่ได้
<laughs> คล้ายๆกันเลยครับก็รับตังค์แล้วจำไม่ค่อยได้เหมือนกันวันนี้เราคงวนเวียนอยู่แถวๆบาลูคูดัสแต่ว่า อีกหลายวงมากเพราะว่าพี่หมูนี่
เหมือนไม่มีทางเหมือนไม่มีประวัติเนาะ
มันเยอะมากฮะถ้าจริงๆวางปูเหมือนกับพรมปูปุ๊บไม่รู้จะจี้ตรงไหนนะมันคือพรมทั้งผืนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็พรุ่งนี้มาต่อกันครับผม
คิดจริงๆอ่ะ
<laughs> ยังมีอีกเยอะ